นี่คุณผู้ชมรู้มาเวลาที่รถมันเสียเนี่ยมันเป็นโอกาสอันดีเลยนะที่เราจะได้แอล คนที่เราแอบชอบอย่างนี้
อะไรนะ
พอแอลคนที่เราแอบชอบนี่ออกมาเลยนะแหม
ใครนะ ใครนะ
แอบอู้อยู่ข้างในตั้งนานจริงไหมพี่ต้นว่ามา
ทำไม
เวลาที่รถเราเสียมันเป็นโอกาสอันดีที่แบบทำให้เราคนที่เราแอบชอบอะ
เชื้อเชิญเขามา
เชื้อเชิญเข้ามาช่วยเราหน่อยแสดงถึงความบอบบางน่าทะนุถนอมของเราด้วยการที่ให้เขามาช่วยเปิดฝากระโปรงให้เราหน่อยเพราะไม่รู้ว่าข้างใต้นั้นน่ะมันมีอะไรบ้าง
เปิดฝากระโปรงกัน
เราก็โทรชวนมาเลยโทรชวนเข้ามาฮัลโหลฮัลโหล
เธอรถละเสียตรงนี้ทำยังไงดีอะช่วยเราหน่อยสิ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่โทรไปแล้วเขาไม่ยอมมาหรือไม่มีคนให้โทร
ก็ต้องยืนช่วยกันไปเลย
ไว้
ทำไมอะ
ยืนด้วยขาตัวเอง
ยืน อ๋อยืนด้วยขาตัวเองใช่ไหม
ยืนช่วยยืนไงวะโอ๊ยสายหลุดอีกแล้ว
ก็ยืนช่วยตัวเอ้าอุ๊ยตายละ
ช่างกันเถอะ
นี่
ซ่อมเสื้อก่อนมะบางทีอะ
อันนี้คืออ่อยคนที่จะมาช่วยเหลือเธอใช่ไหม
ใช่ คือบางทีเราก็ต้องแบบ
มันเป็นแผนการเธอนี่
มันก็มีเราก็มี plan กันไปบ้างบางที
อะยังไงยังไง
อ่ะคุณผู้ชมเราจะมาดูวิธีการเปิดฝากระโปรงด้วยตัวเองก็ได้แบบที่ไม่ต้องพึ่งใครไม่ว่าจะแบบว่าไม่มีใครช่วยเหลืออะไรก็ตาม
อืม
Oops, there goes another rubber tree plant. There goes another rubber tree. Oops, there goes another rubber tree plant. There goes another rubber tree.
ขั้นแรกเราก็ต้องดึงสลักออกก่อน
มันอยู่ตรงไหน
สลักฝากระโปรงเนี่ยนะมันจะอยู่ คือ
ชี้นำชี้นำสิชี้นำไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
โอ้ยนี่มานี่เลยนี่คือที่เปิดฝากระโปรงของรถยนต์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมจะมีสลักเปิดฝากระโปรงเนี่ยอยู่ที่บริเวณบานพับของประตูหน้าฝั่งคนขับ
หรือ อยู่ใต้คอนโซล
ใช่คืออย่างใน
ฝั่งขวาแหละพูดง่ายๆอย่างคันนี้เป็นกรณีพิเศษไหมเรียกว่ากรณีพิเศษปะ
เราก็ใช้ skill การล้วงของเราอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เจอแล้วโอ้โห
ไหน อ๋อเป็นสีแดงๆใช่ไหมเป็นแดงๆว่ามันคือวัตถุอันตราย
ส่วนใหญ่ก็จะมีสีแดงหรือไม่ก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้ว่าเป็นแบบฝากระโปรงเปิดหน้าแต่อันนี้อยู่ลึกไปหน่อยอีกนิดนึงก็จะเป็นกล่อง
รูปฝากระโปรงรถ
ECU แล้วนะฮะกดระวัง
ต้องดึงเข้าหาตัวนะคุณผู้ชม
ตัว หรือดึงลงมาอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคลำไปแล้วไม่เจออ่ะไม่ต้องแปลกใจเนาะ
คลำแล้วไม่เจอไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ว้าย น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
อะไร
คือถ้าเกิดเราไม่เจออย่าแปลกใจเพราะว่ามันจะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแทน
<laughs> จะอยู่ฝั่งซ้ายแทนอย่างผู้รถนำเข้า
รถยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
ยุโรปก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่ใต้กล่องลิ้นชักอเนกประสงค์เนาะ
หรืออาจจะอยู่แบบติดกับบานประตูบานพับประตูฝั่งคนนั่งแทนอะไรอย่างนี้อ่ะขั้นนี้พอเราเจอเสร็จแล้ว
ฝั่งซ้ายใช่ ก็ดึง
ดึงมันลงมา
ปึ้งนั่นไงเสียงดังปึ้งแล้ว
ถ้าเกิดดึงเสร็จปุ๊บฝากระโปรงต้องเด้งผึ่งขึ้นมานิดนึงแสดงว่าถูกต้อง
แล้วไปยังไง แล้ววิธีต่อไปก็คือ
เดินลงไปที่ฝากระโปรงสิฮะจะอยู่ในรถเพื่อ
เดินลงไปที่ฝากระโปรง
เดินเข้าไปแล้วก็เปิดกระโปรง วันนี้ฉันมีกระโปรง
ใช่ไหมเมื่อกี้คำแล้วก็ไม่ค่อยเจอก็งงเหมือนกันว่าทำไม
มีอีกหนึ่งสลักที่ต้องเปิด
ก็คลำกันเลยคลำ
ต้องเคลียร์ใช้
คลำ
skill นิ้วนะเคลียร์
เขี่ยกันเลยทีเดียว
แต่ก็ต้องระวังลวกนิ้วด้วยนะระวังโดนหนีบแล้วก็ระวังร้อนด้วยซึ่งร้อนมากตอนนี้
ก็เอานิ้วควานหานะคุณผู้ชมว่าสลักอยู่ตรงไหน
นี่ แล้วพอเรานี่เราเจอสลักแล้วเราเปิดเราเขี่ยมันแล้วเราก็ยกมันขึ้นมา ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องรวมลมปราณในตัวเราทั้งหมด
เฮ้อ
แล้วก็ทำท่า clean and jerk
อย่างรถยนต์ในบ้านเราตอนนี้คุณผู้ชมบางรุ่นเนี่ยอาจจะมีค้ำฝากระโปรงหน้ามาให้ทุ่นแรงในการยกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแต่อย่างคันนี้ไม่มีเราต้องใช้แรงเราขึ้นมาแล้วก็
ใช่ ใช่ แล้วเราต้องหาอะไรจ๊ะ
ที่สำคัญหาเหล็กค้ำฝากระโปรง
ไม้จ้ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นมีสีเหลืองกำกับเอาไว้อยู่ด้านหน้าตัวรถเลย
เหล็กยาวๆ แล้วก็ดึง กันขึ้นมาเลยทีเดียว แล้วก็เสียบมันเข้าไป
ลึงมา หารูที่มีสีเข้าคู่กับไม้
เสียบมันเข้าไป
เราก็ใส่มันเข้าไป
เร็วๆได้ไหม ร้อน
ปล่อยลงมาสิคะเพราะว่าไม้มันเตี้ย
ร้อนมากเลย
นี่
นี่อย่างนี้แค่นี้เองสังเกตตรงนี้นิดนึงว่ามันจะมีแบบเป็นสลักตรงนี้เนาะที่เราบอกก็คือจะเป็นเหลืองก็เหลืองแมทกันอย่างรถคันนี้ก็จะบอกว่า
ใช่
step แรกง้างสลัก step 2ดึงเหล็กค้ำ step ที่3เสียบฝากระโปรง
ใช่นี่แหละคุณผู้ชมก็คือวิธีการเปิดฝากระโปรงนั่นเองถ้าเกิดว่าใครตามคนมาช่วยอยากจะแอลกันต่อหลังรถเสียอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
เปิดฝากระโปรง เอารถให้เสร็จก่อนไหม
นั่นน่ะสิ